ไม่ได้แปลว่า มันจะต้องถูกครับ อันนี้ครับคุณครู ผมเชื่อว่า เด็กๆรุ่นใหม่ๆใช้คำนี้นะเด็กๆรุ่นใหม่ๆเนี่ย ถามว่าการได้รับวิทยาที่ฐานะที่สูงขึ้น แล้วใช้เวลาน้อยเนี่ย บ่งบอกว่าเราเก่งไหม ถ้าถามผมนะ ผมต้องไปดูที่โรงเรียนด้วยครับว่าเด็กเก่งหรือเปล่า ถ้าคุณครูเก่งแล้วเด็กเก่งด้วยเนี่ยผมจะยอมรับว่าคุณครูเก่งจริง แต่ถ้าคุณครูเก่งอยู่คนเดียวแต่เด็กที่โรงเรียนเราไม่ได้พัฒนาตัวเองขึ้นมา ตามบริบทของเขาใช้คำนี้นะตามบริบทไม่ได้แปลว่าอยากทำให้เด็กโรงเรียนเล็กต้องเก่งเท่าโรงเรียนใหญ่ไม่ใช่ครับก็คือหมายความว่า ให้เขา มีศักยภาพนะครับเต็มตามศักยภาพเขาเนี่ยเพราะฉะนั้น การได้วิทยาฐานะช้าหรือเร็วมันไม่ได้บ่งบอกเรื่องนั้น แต่ว่า ในทุกช่องทางอะครับมันจะมีข้อยกเว้น ซึ่งในเกณฑ์ว9ครับเขาก็มีข้อยกเว้นให้ ก็คือเรื่องของความรู้ภาษาอังกฤษแล้วก็ปริญญาโท เพราะฉะนั้น ก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะครับถ้าเกิดว่าคุณครูที่บรรจุใหม่หรือว่าเป็นคุณครูผู้ช่วย จะวางแผนเรื่องนี้ เพื่อทำให้เราลดระยะเวลาในการทำผลงาน ก็ไม่ใช่เรื่องผิด ไม่ได้เอาเปรียบใคร ไม่ได้เอาเปรียบใครนะครับเราไม่ได้โกงไม่ได้อะไรครับแต่ว่าเกณฑ์นะครับเขามีช่องทางไว้ให้ ผมยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณครูใช้ความรู้ภาษาอังกฤษ1ครั้ง คุณครูก็ลดไปได้1ปี คุณครูใช้ปริญญาโทด้วยคุณครูก็ลดไปอีกปีหนึ่ง <coughs> เท่ากับว่า ในช่วงชำนาญการกับชำนาญการพิเศษซึ่งปกติต้องใช้ ทั้งหมด8 ปีเนี่ยคุณครูก็ลดลงมาเหลือแค่6ปี มันก็จะทำให้คุณครูได้วิทยาฐานะเร็วขึ้น ก็ดีครับแต่ถ้าถามผมนะ ก็คือนอกจากครูเก่งแล้วครับเด็กต้องเก่งด้วยแต่ถ้าถามผมอีก จำเป็นไหมที่เราจะต้องไป ทำให้มัน ผมใช้คำว่าอะไรนะ ทำให้มันลำบากขึ้นเช่นความรู้ภาษาอังกฤษหรือว่าการไปเรียนต่อปริญญาโทเนี่ย กับการรอให้ได้4ปีก็ไม่ได้แตกต่างกันมากยกเว้นครับยกเว้น คุณครูมีความสามารถพิเศษด้านภาษาอังกฤษอันนี้ผมส่งเสริมเลยแนะนำครับ แนะนำเลยว่าคุณครูต้องไปสอบ CEFR หรืออะไรก็แล้วแต่ 2 คุณครูเรียนต่อครับคุณครูเรียนต่อปริญญาโทแต่ว่าคุณครูไม่ได้อยากเป็นผู้บริหารนะเป็นคุณครูธรรมดาคุณครูไปเรียนต่อ อันนี้ผมก็น่าสนับสนุนมากเลยนะครับ โดยเฉพาะน้องๆ ที่เพิ่งบรรจุหรือว่าเป็นคศ1นะครับ ถ้ามีโอกาสผมเนี่ย เหมือนน้องที่โรงเรียนนะครับก็จะบอกว่าอยากให้ไปเรียนต่อ คือการไปเรียนต่อ เราคาดหวัง ความรู้ใหม่ๆที่ได้จากการไปเรียนเพื่อมาพัฒนาห้องเรียนของเรา ส่วน เอามาลดระยะเวลาหรือว่านู่นนี่นั่นผมใช้คำว่ามันเป็นผลพลอยได้มากกว่า แต่ถ้าเราไปมุ่งว่าจะมาลดอย่างเดียวเนี่ยบางที ไปเรียนมาแล้วไม่ได้กลับมาใช้ที่ห้องเรียนมันก็ดูเราจะใช้เงินลงทุนสูงเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสนับสนุนนะครับ ให้ไปเรียนปริญญาโทนะครับ แต่ว่าเวลาไปเรียนก็ต้องตอบตัวเองให้ดีว่า ไปเรียนปริญญาโท สาขาอะไรเพราะอะไร ถ้าคุณครูไปเรียน บริหารการศึกษาโอเคคุณครูมีเป้าหมายแล้วคุณครูต้องไปเป็นผู้บริหารอันนี้ก็ดีครับ รู้จักตัวเอง แต่ถ้าคุณครูไม่ได้ต้องการเป็นผู้บริหารคุณครูก็ไปเรียนต่อด้านการสอนซึ่งมันจะกลับมาช่วยพัฒนาคุณครูได้นะครับ โดยเฉพาะคุณครูที่คาดหวังว่า เราจะต้องไปถึงคศ4หรือคศ5เนี่ยซึ่งตรงนั้นเนี่ยความรู้ ในระดับปริญญาโทหรือปริญญาเอกเนี่ยก็มีความจำเป็น มันทำให้เรา เขาเรียกว่าอะไรนะ มีความรอบรู้ด้านวิชาการมากขึ้น แบบนี้นะครับอันนี้ผมก็สนับสนุนนะ อีกเรื่องนึง ผมยังยืนยันนะว่าไอ้เจ้าเกณฑ์ว9นะครับซึ่งบางคนก็รู้สึกว่ามันไม่ดี มันก็จะมีคือเหรียญมันมี2ด้านนะครับมันจะมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ ส่วนใหญ่ คนที่ชอบ มักเป็นคนที่ได้ผลประโยชน์จากสิ่งนั้นเราจะบอกว่ามันดีครับ ส่วนคนที่บอกว่าไม่ดีก็มักจะเป็นคนที่เสียผลประโยชน์จากเกณฑ์นั้นมันเป็นเรื่องธรรมชาติครับของมนุษย์แต่ผมกลับมองว่าเกณฑ์ว9เนี่ยครับ โอเคเลย เราส่งผลงานเราเตรียมผลงานนะครับ แล้วเราส่งไปเนี่ยโอกาสที่เราจะได้เนี่ยสูง ทั้งชำนาญการและชำนาญการพิเศษ ตอนนี้ คนที่ส่งเชี่ยวชาญหรือว่าเชี่ยวชาญพิเศษอาจจะต้องเชี่ยวชาญก่อนเนี่ย ผมก็ชื่นชอบเกณฑ์นี้นะเกณฑ์ว9นะครับเหตุผลก็เพราะว่า ผมเคยส่งของผมแล้วมันตกอะครับว17ซึ่งตอนนั้นคนที่เคยส่งจะทราบว่ามันต้องใช้ผลงานวิชาการ2ชิ้นซึ่งมันดูเยอะ อย่างแรกดูเยอะนะครับ เกณฑ์ว21ก็ใช้2ชิ้นแต่ตอนนี้พอมันมาถึงว9ครับเขาลดลงมาเหลือชิ้นเดียวอันนี้มันก็ดู มันก็ดูดีขึ้นนะครับ2ถ้าเป็น2เกณฑ์ก่อนนะครับว17ว21เนี่ยเวลาส่งผลงานเนี่ยต้องปริ้นออกมาด้วยนะครับโอ้โหเป็นเล่มๆเพียบเลยนะครับเปลืองกระดาษด้วย อันนี้อันใหม่ไม่ต้องครับไม่ต้องปริ้นส่งเป็นไฟล์ไป มันก็ดูก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็เรื่องคลิปการสอนเนี่ยสำหรับคนที่มาถึงเชี่ยวชาญแล้วผมมองว่า เรื่องคลิปการสอนไม่น่าจะใช่ตัวแปรสำคัญในการผ่าน น่าจะอยู่ที่ผลงานทางวิชาการผมก็มองว่าว9ครับเหมาะสมสำหรับคนที่ อาจจะ ไม่ได้คิดเรื่องการที่จะส่งเชี่ยวชาญ มานานแล้วอะไรเงี้ยครับอาจจะต้องลองกลับมาหันมามองนิดนึง ซึ่งเราอาจจะรอ เขาเรียกรออะไรนะรอคนที่เขาพร้อมกว่าเราครับเขาเก่งกว่าเราเขาก็ส่งไปก่อน เราจะได้มีตัวอย่างอะไรเงี้ยครับจะได้เห็นภาพว่ามันต้องทำประมาณไหนอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งผมมองว่าว9เป็นเกณฑ์ที่ดีนะครับเป็นเกณฑ์ที่ดี อย่าเพิ่งไปรอให้เขาเปลี่ยนเกณฑ์ครับคุณครูไม่ต้องรอเขาเปลี่ยนเกณฑ์ เพราะเราไม่รู้อนาคตครับแต่เรารู้ว่าทุกวันนี้ยังเป็นว9อยู่ อีกอันนึง ถ้าผมมีโอกาส คุยกับกคศนะผมก็จะบอกกับกคศในฐานะที่เราเป็นครูคนหนึ่งนะครับ มันก็เคยมี feedback นะครับกลับมาว่า คนจะเลื่อนวิทยาฐานะเนี่ย จากการดูคลิปแค่ชั่วโมงเดียวเองเหรอ มันก็เป็นคำถามที่ เจ็บปวดเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะ ถ้าคุณครูนะครับ อยู่โรงเรียนเดียวกับ คุณครูที่เขาอาจจะได้วิทยาฐานะมาจากการส่งผลงานว9แต่ปรากฏว่าพอได้วิทยาฐานะแล้วเขาก็ยังคงกลับมาสอนแบบเดิม เดี๋ยวนะครับ อ๋อโอเคคุณครูปิดไมค์แล้วนะครับ ต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่า ไม่ค่อยยุติธรรมอะครับ คำว่าไม่ค่อยยุติธรรมคือหมายความว่า ผมมองว่า ผมชอบให้เอาว21มาผสมกับว9เอา2วเนี่ยคือว21มันมีข้อดีครับคุณครู ข้อดีของว21คือคุณครูรอ5ปีครับคุณครูทำทั้ง5ปีเลยนะ ส่งปุ๊บได้เลยอันนี้ข้อดีของว21ช้าแต่ชัวร์ครับใช้คำนี้ช้าแต่ชัวร์ ส่วนว9ก็มีข้อดีก็คือเน้นที่การสอนของคุณครู ผมก็เลยงงกับกคศเหมือนกันว่า แล้ว PA ข้อตกลงในการพัฒนางานที่ประเมินอยู่ทุกปีเนี่ย ซึ่งตอนแรกๆก็ประเมินจริงจังนะผมใช้คำนี้นะประเมินกันจริงจังหลายโรงนะครับ พอตอนหลังๆก็ ก็เหมือนกับ พอมันไม่ได้อยู่ในกระแสครับก็เหมือนประเมิน รูปหน้าปะจมูกใช้คำนี้แล้วกันรูปหน้าปะจมูกอ่ะผ่านไปผ่านไป ถ้าผมเป็นกคศนะผมจะใช้วิธีการก็คือ คุณครูอ่ะ ก็เอา4ปีก็ได้ไม่ต้องเอา5ปีแบบบ21แล้วมันนานไปครับ4ปีแบบนี้แหละ แต่ว่าไม่ต้องส่งคลิปการสอนนะครับ แต่ว่าให้ประเมินจาก PA ของแต่ละปีนั่นแหละก็ในเมื่อทำอยู่แล้วนี่ แล้วก็ไม่ต้องไปให้กรรมการที่ไม่ใช่คนในโรงเรียนใช่อ่ะถูกแล้วก็ให้กรรมการประเมิน PA ก็มีผอ.ก็อยู่ที่โรงเรียนอยู่แล้วครับผอ.ก็มีความรู้ความสามารถ ไม่งั้นก็ มอบหมายอะไรเงี้ยครับแล้วก็ดูครับประเมินอย่างเงี้ยทุกปีเพราะ PA ก็ต้องทำอยู่แล้ว พอครบ4ปีก็ เลื่อนวิทยาฐานะเลยอะไรเงี้ยหมายถึงชำนาญการกับชำนาญการพิเศษนะไม่ได้เกี่ยวกับเชี่ยวชาญนะครับ ซึ่งผมมองว่า มันจะทำให้คุณครู พัฒนาการสอนของตัวเองในรอบปีได้ แต่ว่าอันนี้มันก็อย่างที่เราเห็นนะครับ ผมเชื่อว่ามีคุณครูบางคนสอนดีแค่ชั่วโมงเดียวครับเพื่อจะส่งผลงาน เสร็จแล้วก็ สอนมั่งไม่สอนมั่งในเมื่อได้วิทยาฐานะแล้วเนี่ยมันตรงนี้มันก็เป็นข้อครหาใช้คำนี้แล้วกันทำให้วิทยาฐานะดูไม่สง่างามนะครับแต่ถ้าเขาปรับมาเป็นการประเมิน PA อย่างจริงจังใช้คำนี้นะอย่างจริงจังซึ่งประเมินอยู่แล้วทุกปีครับ ผมก็ว่าดีกว่านะครับ อันสุดท้ายอันนี้เลยนะครับที่พูดไปก่อนหน้านี้ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับ ที่ยืนยันเพราะว่า มีคุณครูหลายท่าน นะครับรู้จักกับผม โดยที่ไม่เคยเห็นหน้ากันได้ยินแต่เสียง มาดูคลิปมั่งแล้วก็แอดไลน์มานะครับแล้วก็คุยกัน มีพี่คนหนึ่งเนี่ยอยู่ภาคใต้นะครับคุยกันตั้งแต่ เขาเริ่มคิดจะทำ ส่งแผนให้ผมดู ผมก็ตรวจแผนให้แล้วผมก็ส่งคืนไปแก้นู่นแก้นี่นะครับเขาก็ทำมาใหม่ จะตั้งกล้อง ก็ส่งมุมกล้องมาให้ผมดูก่อนว่าเอามุมนี้ไหมใช่ไหมน้องเอามุมนี้นะโอเค ถ่ายเสร็จก็ส่งมาให้ผมดูอีก คลิปเต็มเลยนะครับโอเคไหมผมบอกอันนี้ไม่โอเคพี่เปลี่ยนเขาก็ไปถ่ายมาใหม่ แล้วก็ส่งมาให้ผมดูใหม่ พอจบปุ๊บ ผลงานด้านหนึ่งด้านสองนู่นนี่นั่นนะครับเขาก็มาให้ผมดูไปหมดเลยนะครับจนกระทั่ง เรียบร้อยแล้ว น้องวันนี้พี่จะกดส่งแล้วนะส่งเลยพี่ส่ง พอส่งเสร็จ ผ่านนะครับเขาก็ส่งคอมเมนต์ของกรรมการมาให้ผมดูนะผมก็ดู แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย ตอนนี้พี่ผ่านแล้ว พี่เป็นคนแรกของโรงเรียนเลย พี่เป็นคนแรกของโรงเรียนที่ผ่านหัวก้าว ตอนนี้ พี่ก็จะ ไปเป็นพี่เลี้ยงให้น้อง ที่เหลือในโรงเรียน ผมได้ยินคำนี้ผมก็รู้สึกดีมาก เขาก็ไปเป็นพี่เลี้ยงให้กับคุณครูกลุ่มสาระอื่นนะครับ พอบางท่านเนี่ย เขารู้สึกแบบไม่ค่อยมั่นใจนะครับเขาก็ยังส่งแผนของคุณครูท่านอื่นนะมาให้ผมดูอีกผมก็ดูให้นะครับ แล้วก็บอกว่าโอเคพี่ ที่พี่เข้าใจนะถูกแล้วพี่ทำต่อไป คือคนที่ผ่าน ด้วยความสามารถตัวเอง คุณครูจะเกิดความมั่นใจว่า สิ่งที่เราเชื่อเนี่ยมันถูก และเรากล้าที่จะบอกคนอื่น และคนอื่นนะครับเขาก็กล้าที่จะเชื่อเพราะ ผลงานเชิงประจักษ์ นะครับนั่นคือเหตุผลเพราะฉะนั้น ถ้ามีคนหนึ่งที่ผ่านด้วยตัวเอง แล้วก็ไปขยายครับ ทุกคนก็จะผ่าน ทั้งหมดแหละเพราะว่าคนที่ผ่านคนแรกอะครับเขาผ่านด้วยความสามารถของเขาเองด้วยความรู้ด้วยความอะไรล่ะ รู้ว่าต้องทำยังไงครับคนที่รู้ว่าจะต้องทำยังไงเนี่ยก็จะเห็นภาพว่าที่ถูกมันต้องทำยังไงไม่ใช่หลงประเด็นอะไรเงี้ยนะครับโดยลักษณะแบบนั้นเพราะฉะนั้นการทำงานเป็นทีมถึงสำหรับผมนะ ผมว่าว9นี้สำคัญแล้วก็ต้องมีเครือข่ายด้วยนะครับ คำว่าเครือข่ายคือ อย่างที่เรานั่งคุยกันเนี่ยครับบางคนเราก็ไม่เคยเจอหน้ากันนะครับ นานๆบางถ้าโชคดีครับถึงจะเจอกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องเจอกันตลอดแต่ว่าเรามีความคิดทัศนคติที่ตรงกันนะครับ ก็เลยคิดว่า มันสามารถที่จะไปต่อได้นะครับ อย่างการ แบ่งปันข้อมูลเงี้ยนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตพูดเลยไปถึงอีกกลุ่มหนึ่งครับมันจะมีกลุ่มที่ ผมรับสมัครเกี่ยวกับพวกที่ทำคศ4ครับ ผม ยังไม่สามารถที่จะคือมีคุณครูหลายท่านพยายามจะถามผมนะแต่ผมก็จะแบบ ไม่สามารถ ตอบให้ได้ครับ ก็อย่างที่ผมพูดนะครับคือผมไม่ยังส่งเชี่ยวชาญไม่ผ่านนะครับ ผมไม่สามารถ ไปรับประกันสิ่งที่ผมจะไปบอกคุณครูว่า ถ้าทำตามแบบนี้แล้วเนี่ยนะหรือว่าผมอธิบายแบบนี้แล้วเนี่ย คุณครูจะได้ในสิ่งที่คุณครูต้องการเราพูดได้ไม่เต็มปากครับเพราะว่า ผมเคยส่งแล้วผมก็ไม่ผ่านเพราะฉะนั้น เราก็ต้องทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จก่อนถึงที่จะไปบอกคนอื่นได้นะครับ ส่วนชำนาญการกับชำนาญการพิเศษเนี่ย ผมพอที่จะแนะนำได้เพราะว่าเราเลยจุดนั้นมาแล้วนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งผมก็ได้มีโอกาสเห็นผลงาน ของคุณครูท่านอื่นเนี่ย ก็เยอะพอสมควรนะครับระดับ 60-70 คนแล้วอะไรเงี้ยซึ่งเราก็พอจะเห็นภาพและพอให้คำแนะนำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าปีนี้ผมยอมมาเปิดกลุ่มของคศ4แบบดูเหมือนว่าจะตั้งท่าอะไรเงี้ยนะครับก็เหตุผลเพราะว่า งานผมเองเนี่ยก็ค่อนข้าง จะสมบูรณ์แล้วก็คือเราจะส่งแล้วอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เริ่มพอเห็นภาพแต่อย่างที่บอกนะแต่เราไม่สามารถไป ไปอธิบายได้ทั้งหมด เพราะว่ามันยังไม่ผ่าน แต่เราจะพูดในมุมมองเหมือนเดิมครับผมชอบใช้คำว่ามุมมอง ทัศนคติ ประสบการณ์ ส่วนการจะเห็นด้วยหรือว่าเห็นต่าง อันนี้เป็นสิทธิ์ของครูอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้ผมก็เลยมีกลุ่มนู้นขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเอาบางอย่างที่ผม ทำของผมเองเนี่ย ก็มาลองเล่าเผื่อว่าคุณครูบางท่าน คิดที่จะเริ่มวางแผนทำหรือว่าอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนนี้ของเชี่ยวชาญเองก็มีคน ที่เริ่มผ่านแล้วอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ดูว่าอันไหนที่เป็นตัวอย่างให้เราได้แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมยังสนับสนุน คุณครูที่ยังเป็นครูผู้ช่วย คุณครูวางแผนเลยอนาคต ครูผมว่าเกณฑ์นี้มันก็น่าจะอยู่สักพักหนึ่งนะใช้คำนี้นะครับก็ไม่ค่อยอยากให้มันไปไหนไม่อยากให้มันเปลี่ยนบ่อยครับพอเปลี่ยนบ่อยแล้วมันทำให้คนที่วางแผนเนี่ยเขาก็อึดอัดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูวางแผนได้เลยน้องๆนะครับ จะเรียนต่อไหม จะเรียนต่อไหม แล้ววางแผนในการทำงานของตัวเองนะครับ ผมชอบว9อีกอย่างหนึ่งนะครับคุณครู มันไม่เกี่ยวครับว่าคุณครูอยู่โรงเรียนเล็กโรงเรียนใหญ่ มันไม่เกี่ยว ตราบใดที่คุณครูยังเป็นครูอยู่ครับคุณครูสามารถส่งผลงานได้ทุกที่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่จำเป็นเหมือนเมื่อก่อนที่เราต้องไปอยู่โรงเรียนใหญ่ตามว17เพื่อต้องไปเอาคะแนน ของ O-NET ไปเอาคะแนนของอะไรนะซึ่งเมื่อก่อนนะใช่มันมีผลครับแต่ว่าปัจจุบันไม่ใช่แล้ว อย่างที่ผมบอกครับผมเคยเห็นคุณครูสอนเด็กแค่3คน สอนเด็กแค่3คนนะครับ ก็ทั้งห้องมีแค่3คน ผมก็ไม่มีปัญหาครับผมก็ดูเขาสอน แต่เขาก็จัดเต็มครับปกติเหมือนที่เขาสอนปกติเพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวครับ เด็กไม่เก่ง เด็กไม่เก่ง แต่เขาอยากรู้ว่าคุณครูนะเก่งไหมเพราะฉะนั้นเขาก็จะดูว่าคุณครูสอนแล้วทำให้เด็กที่ไม่เก่งเนี่ยเก่งขึ้นมาได้ไหมถึงแม้ว่ามันจะแค่ชั่วโมงเดียวนะครับแต่ผมก็เชื่อว่ากรรมการที่มีประสบการณ์เนี่ยเขาจะพอเห็น รูปแบบเห็นแนวทางครับว่ามันเป็นไปได้อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น น้องๆที่ยังอายุยังน้อยอยู่นะครับ เราสามารถส่งผลงานเกณฑ์นี้ได้ทุกที่นะครับเพราะว่ามันอยู่ที่ตัวเราเองนะครับ ความรู้เทคนิคการสอน เป็นเรื่องของเรานะครับเพียงแต่ว่าเราจะพัฒนา ให้มันไปถึงตามเกณฑ์ตามตัวชี้วัดที่เขากำหนดเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับแต่ผมสนับสนุนให้คุณครูไปเรียนต่อนะไปเรียนต่อในด้านที่คุณครูถนัดผมใช้คำนี้แล้วกันเพื่อที่จะทำให้ความรู้เราเนี่ยเกิดการพัฒนาตลอดนะครับ คือบางทีถ้าเราอยู่แต่โรงเรียนนะครับ เรา อาจจะไม่มี empowerment ในการที่จะพัฒนาตัวเองให้มันสูงขึ้น เพราะเราหันซ้ายหันขวาแล้ว เราจะบอกว่า แค่นี้ก็พอแล้วนะอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นบางทีมันก็ต้องหาแรงจูงใจภายนอกนะครับ ซึ่งแรงจูงใจภายในเราก็มีอยู่แล้วนั่นแหละแต่ว่าต้องหาภายนอกเพิ่มด้วยนะครับมันจะได้ balance กันอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากคุณครูไว้เรื่องนี้นะอย่างที่ผมบอก ที่เอามาเล่าให้ฟังเพราะว่าคิดนะครับ คิดแล้วก็ เอามาแลกเปลี่ยนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าคุณครูไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยทุกอย่างเพราะว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นนะครับ อันนี้ฝากคุณครูไว้นะโอ้ตอนนี้ สองทุ่มสิบเจ็ด แล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูบอล นะ ผมขอเช็ค